แต่มันเข้าใจลึกๆอยู่
โอเคนะงั้นเริ่ม
บากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย
มา เรามาขยายความ ในฟิลิปปีบทที่3ข้อ12
ถึง
ถึงข้อ16ใช่ไหม เชิญอ้อมอ่านหัวข้อด้วย
ฟิลิปปีบทที่3ข้อ12ถึง16บากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยมิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง
นะ อ่านไป
คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วจึงคิดอย่างนั้นและถ้าท่านคิดอย่างอื่นพระเจ้าก็จะทรงโปรดให้เรื่องนั้นประจักษ์แก่ท่านด้วย แต่เราได้แค่ไหนแล้วก็ให้เราดำเนินตรงตามนั้นต่อไป
โอเค
อืม ซึ่ง
นะถ้าเราจะพูดไปแล้วเนี่ย นะ บทสุดท้ายที่เราแบ่งปันวันนี้หรือข้อพระคัมภีร์ที่ไลน์มา ข้อสุดท้ายของวันนี้ จริงๆแล้วก็เกี่ยวกับพวกเราเหตุการณ์ของเราวันนี้
อาเมน อาเมน
ใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมจะถึงบอกมันมหัศจรรย์เนี่ยมันแปลกอะนะ พระเจ้าจบลงด้วยข้อนี้
อืม
ให้บากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย
อืม
นะและเมื่อกี้ที่แบ่งปันอ่ะปักใจอ่ะปักหมุดอ่ะอยู่ในบทอะไรนะ
หมดคุยตาปฏิทินดันเยเรมี
เยเรมี 33ใช่ไหม
เยเรมี
แน่ใจไหม
เยเรมี
เยเรมี
เขียนไหมนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
33ข้ออะไร
33 19 22
33ข้อ 20
โอเคนะ
19 ถึง 22
เนี่ยเห็นไหมคุณก็โยงพระคัมภีร์ไว้ว่าสามารถอธิบายสื่อกันได้ เห็นไหมบักบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย ก็คือใจที่ต้องปักหลัก และมีป้ายบอก เห็นไหมโอเคนะเอาละนี่สื่อให้คร่าวๆนะ
เออมันอยู่33
อืม
พระคัมภีร์ได้บอกให้เราว่าให้เราบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย ขีดเส้นคำว่าบากบั่น คุณต้องตีความหมายคำว่าบากบั่นให้แตกเลย นะแตกเข้าไปในจิตวิญญาณคุณเลยคุณถึงจะรู้ว่าการที่จะไปถึงหลักชัยหลักชัยที่พระเยซูเรียกไปรับรางวัลหรือไปรับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีหรือการไปถึงเป้าหมายที่ พระเจ้ามีดำริในชีวิตเราเพื่อเราไปตรงนั้นถึงตรงนั้นมันต้องใช้ความบากบั่น
ตัวเสี่ยง
เห็นไหม สิ่งที่เราไม่ต้องบากบั่นเราได้แล้ว คือตายแล้วไปสวรรค์ได้แล้ว นะสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้จำไว้เลยนะพระเจ้าทำให้เราแล้ว แต่สิ่งไหนก็ตามที่พระเจ้ารู้ว่าเราทำได้ พระองค์ถึงให้เราทำ
อืม ง่ายๆขอแก้นะคะ เมื่อกี้เยเรมี31นะ
เยเรมีย์31ไม่เป็นไรโอเค
31 ข้อ 21ถึง26
อืม ขอบคุณค่ะอืม
นะ
เคยโยงผิด
เนี่ยตรงนี้ให้เราเข้าใจพอเราเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราไปเนี่ยคือเราทำได้ แต่เราทำไม่ทำเท่านั้นเอง นะที่การทำตรงเนี้ยต้องอาศัยความบากบั่นบากบั่นหมายถึงอะไรอ่ะมีอุปสรรคมีปัญหามีอะไรก็ไม่เลิกใช่ไหม
มีอะไรก็ไม่เลิก
ใช่ไหมถึงเรียกว่าบากบั่น อะไรมาขวางก็ไม่เลิกใช่ไหมไม่หยุดใช่ไหม เห็นไหม นี่คือความหมายเห็นไหมเนี่ยเตือนตัวเองไว้เลย นะไอ้สิ่งที่โอ้วิจิตรการตาหรือว่าไอ้สิ่งที่มีค่ามหาศาลที่สุดในจักรวาลเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องบากบั่นไปด้วยตัวเราเอง นะหลักชัยตรงนี้แปลได้หลายที่เลยการเป็นเจ้าสาวพระคริสต์การร่วมครองกับพระคริสต์สารพัดอยู่ในนี้หมดก็คือนั่นคือแผ่นดินพระเจ้านั่นเอง โอเคนะ ข้อ12มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้ว อาจารย์เปาโลบอกว่าที่อาจารย์เปาโลพูดเช่นเนี้ยนะให้ทุกคนไปเนี่ยนะ ไม่ได้หมายความว่า อาจารย์เปาโลได้แล้ว นะ อาจารย์เปาโลได้เอาชีวิตอาจารย์เปาโลเป็นตัวอย่าง อย่างที่อาจารย์เปาโลกำลังบากบั่นอยู่ เห็นไหมคือยังไม่ได้ก็ยังไม่เลิกถ้าอ่านไปเรื่อยๆจะรู้ว่าความหมายอาจารย์เปาโลถึงแม้ยังไม่ได้ข้าพเจ้าก็ไม่เลิก เห็นไหมเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะใส่คำว่ามิใช่ว่าขีดเส้นข้าพเจ้าตัวเรา
ข้าพเจ้าคือตัวเรา
ใช่ไหม เรายังไม่ได้ ก็ได้ นะหรือสำเร็จแล้วหรือไปถึงหลักชัยแล้ว แต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป
อาเมน
อันนี้เป็นจริงในชีวิตคริสเตียนพวกเรา เกือบทุกคน
ยังไม่ได้แต่ว่า
ใช้คำว่าทุกคนก็ได้ นะ ที่ทำแบบนี้เพราะอะไรทำแบบนี้เพราะอะไร นะที่คิดว่าตัวเองยังไม่ได้อะนะหรือบางทีถ้าไปตีความหมายลึกๆอาจจะแปลว่าได้แล้วก็ได้แต่ก็ยังไม่เลิกทำก็ได้
ยังไม่เลิก
ใช่ไหม นะที่ทำแบบนี้เพื่ออะไรก็เพื่อข้าพเจ้าได้ฉวยไว้เป็นของตน เห็นไหม
อยากได้ก็ต้องบากบั่น
มันเหมือนกับอะไรพระเจ้าวางถ้วยรางวัลเอาไว้ นะถ้วยนะ
ถ้าเราไม่บากบั่นไปเอา
แล้วก็ไปเอา ไปถึงหลักชัยก็คว้าเอาเลยหรือวางมงกุฎเอาไว้แล้วไปถึงก็ไปคว้าเอาเลย หรือวางเงินไว้วางรางวัลเอาไว้ที่คนที่ไปถึงก็ไปคว้าเอาเห็นไหม เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยไว้เป็นของตนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์ตรงนี้จึงขยายว่าข้าพเจ้าจะฉวยพระเยซูคริสต์เป็นของข้าพเจ้า ใช่ไหม
พระองค์ช่วยเราได้แต่เรายังช่วยพระองค์ไม่ได้เนาะ
อาจารย์บอกว่าพระองค์ช่วยเราไปแล้ว นะแต่พระองค์ตอนนี้กำลังยืนอยู่แล้วเรียกเรามาช่วยพระองค์ไปสิ ใช่ไหม หรือไม่ถ้าเปรียบเทียบว่าพระองค์เป็นเจ้าบ่าวเราเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวกำลังยืนอยู่เห็นไหมอยากได้ไหมอยากได้มาช่วยไปเลย มาช่วยไปเลยช่วยไปเป็นของคุณเลยหมายว่าอะไร ช่วยแผ่นดินพระเจ้าไปเลยหรือช่วยพระเยซูไปเป็นของคุณเลย เห็นไหม ร่วมครองกับพระเยซูคริสต์เลย เห็นไหม13ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว คำนี้อาจจะแปลว่าฉวยไว้แล้วก็ได้ แต่ว่าไม่ถือว่าได้แล้ว เห็นไหมเห็นไหม แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งเนี่ยสำคัญ นะจะฉวยไว้ได้แล้วหรือยังไม่ได้หรือยังขาดอีกห่างไกลสิ่งนี้ต่างหากที่สำคัญข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือขีดเส้นลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย นะ พระคัมภีร์คุยกับเรา ตามลักษณะ ประสบการณ์ชีวิตเรา ถ้าคุณชีวิตคุณ มีความขมขื่นหรือมีความน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิต คุณก็เอาไปใช้ได้ ข้าพเจ้าลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาเสียลืมว่าข้าพเจ้าเป็นลูกชาวนาลืมว่าข้าพเจ้าเป็นลูกคนกวาดขยะก็ได้ แต่ความหมายจริงๆตรงนี้แปลว่าอะไรลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียหมายถึงลืมอดีตเสีย และสิ่งที่ผ่านพ้นมาเสียแล้วเนี่ยคืออะไรรู้ไหม ถ้าไม่ลืมเนี่ยจะไปไม่ถึง ถ้าไม่ลืมจะคว้าพระเยซูคริสต์เป็นของเราไม่ได้
จะถ่วงไว้
นะเพราะพระเยซูเป็นตัวอย่างพระองค์ลืมสิ่งเก่าๆของเราแล้วพระองค์ถึงคว้าเราไปเป็นของพระองค์ไงและพระองค์ก็ลืมของพระองค์ลืมว่าพระองค์เป็นพระเจ้า
ลืมว่าเราก็เป็นคนบาป
ลืมว่าพระองค์เป็นพระเจ้า
เขาลืมเรา
ว่าพระองค์ไม่คู่ควรกับเราพระองค์ลืมไปแล้วลืมความสูงส่งของพระองค์ไป เห็นไหม ไม่สนเลยว่าพระองค์เคยเป็นกษัตริย์หรือเป็นพระเจ้าของจักรวาลพระองค์ลืมสิ่งเก่าๆพระองค์แล้วพระองค์ก็คว้าเรามาเป็นเจ้าสาวพระองค์เห็นไหม เราต้องทำแบบนี้ลืมสิ่งเก่าๆของเราซะลืมอะไรดูข้อ5ดูข้อ 5อ้อมอ่าน
ข้อห้า คือเมื่อข้าพเจ้าเกิดมาได้8 วันก็ได้เข้าสุหนัตข้าพเจ้า
หยุด
หัวใจ
ข้าพระเจ้าประกอบพิธีศาสนาตั้งแต่เด็กๆ
ถ้าเป็นชาติฮีบรู
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆเล็กๆพ่อแม่ข้าพเจ้าก็เป็นคนเคร่งศาสนา
อ๋อเกียรติเดิมอะ
ถ้าเป็นชาติเฮบรูชาติเฮบรู
เห็นไหม โอเคนะ
ความไฮโซ
อ่านต่อ
โซวีโก้
ข้าพเจ้าเป็นชนชาติอิสราเอลเผ่าเบนยามิน
หยุด
ตัวเก่า
ข้าพเจ้าเป็นชนชาติของโลกนี้ที่มีพระเจ้า
อาเมน
ชนชาติอื่นล้วนแต่มีรูปเคารพไม่มีพระเจ้าจริงแม่ภูมิใจเหลือเกินเกิดมา และในศาสนาข้าพเจ้าแม่พ่อแม่ข้าพเจ้าก็เคร่งข้าพเจ้าก็ถูกพาให้เคร่งไปด้วย
เป็นชาติฮีบรูเกิดจากชาวฮีบรู
เป็นเผ่าเบนจามินโอ้โหในอิสราเอลทั้งหมด12เผ่าใครรู้ไหม เผ่าข้าพเจ้าเนี่ยซาอูลเบนจามินเป็นกษัตริย์องค์แรก
อือหือเป็นต้น
ยอด
แสดงว่าต้นตระกูลข้าพเจ้าชั้นหนึ่งเลย
เป็นต้น
ต้นตระกูลสูงสุด
เห็นไหมอ่านต่อ
เป็นชาติฮีบรูเกิดจากชาวฮีบรู
เป็นฮีบรูแท้ๆเป็นยิวแท้ๆ
อยู่แท้
เกิดจากชาติฮีบรูไม่ได้โอนสัญชาติเป็นพันธุ์แท้
ในด้านธรรมบัญญัติก็อยู่ในคณะฟาริสี
เห็นไหม ในด้านศาสนากฎของศาสนาข้าพเจ้าก็มีตำแหน่งสูงถึงขั้นสูงสุดของศาสนา
ในด้านความกระตือรือร้นก็ได้ข่มเหงคริสตจักร
ในด้านความขยันขันแข็งก็พิสูจน์แล้วข้าพเจ้าจับคริสเตียน นะไปขัง นะไปติดคุกนะข่มเหงตลอดเห็นไหม คือแปลแล้วว่าในด้านการรักพระเจ้าข้าพเจ้าก็สุด
สุดๆ
ๆสุดๆเห็นไหมอ่านต่อ
ในด้านความชอบธรรมซึ่งมีอยู่โดยธรรมบัญญัติข้าพเจ้าก็ไม่มีที่ติได้
เห็นไหม ข้าพเจ้าเป็นคนดีดี
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าโยกโยก
นะใครดูข้าพเจ้าแล้วไม่มีที่ติเลย เอาศีลธรรมข้อไหนมาจับข้าพเจ้าก็ไม่มีที่ติ
แต่
ข้าพเจ้าดีดี
แต่ว่าสิ่ง
หยุด สรุปแล้วเมื่อเอาข้าพเจ้าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทั้งหมดแล้วข้าพเจ้า
อวดกัน
ดีกว่าเขาหมด
อ๋อ
เห็นไหมข้าพเจ้าดีหลังเราดีกว่าเขาคนนั้นเลวกว่าเราคนนั้นสู้เราไม่ได้คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนี้สรุปแล้วข้าพเจ้าเปรียบเทียบกับใครข้าพเจ้าก็เหนือเขาทั้งหมด จำไว้สิ่งนี้คืออันตรายในการจะไปถึงหลักชัยพระคริสต์
อาเมน
สิ่งนี้คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลบอกว่า ทิ้ง สิ่งที่ผ่านมาแล้วทั้งหมด เกียรติยศชื่อเสียงชาติตระกูลความสามารถของตัวทุกสิ่งทุกอย่างภาพพจน์ทุกอย่างข้าพเจ้าทิ้งหมด เพราะอะไรรู้ไหมก็เบื่อเช้าไง เพราะพระคริสต์ในท่านเพราะว่าเราเป็นคนบาป โอเคไหมอ่านต่อข้อ7
แต่ว่าสิ่งใดที่เคยเป็นคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้า
หยุด สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นคุณประโยชน์แก่เรา
อ่าใช่
เคยเป็นคุณประโยชน์กับเราทั้งสิ้นไปที่ไหนก็มีคนนับถือ ไปที่ไหนเขาก็ดูว่าโอ้คนนี้ลูกผู้ดีลูกชาติตระกูลสูง ไปที่ไหนก็เด่นเขาสูงเขาเหนือเขาสิ่งนี้เป็นคุณแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าถือว่าสิ่งนั้นไร้ประโยชน์
เพื่อเห็นแก่พระคริสต์
เห็นไหมเพื่อเห็นแก่พระคริสต์จะต้องถือว่าสิ่งนี้ไร้ประโยชน์ อุ้ย แม่ง กินเงินเดือนเดือนหนึ่ง 5-6 พันยะโสน่าดูโอเคไหมอะไรเงี้ยฉันกินเดือนละ 80,000 90,000 100,000 เห็นไหมอย่างเงี้ย
เปรียบเทียบเปรียบเทียบฉัน
อ๋อคือยก
นะ
เงินเดือน
ตัวเองขึ้น
ยก
เปรียบเทียบ
ข่มคนอื่น
สิ่งที่มีประโยชน์ของข้าพเจ้าไร้ประโยชน์หมดพวกนี้ต้องทิ้งหมดสรุปแล้วเนื้อหนังทั้งหมด
ไร้ อยากเยื่อ เนื้อหนังอยากเยื่อ
นะทรัพย์สมบัติทั้งโลกทั้งหมด นะข้าพเจ้าเห็นว่าเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ นะพวกนี้พูดมาทั้งหมดเป็นทรัพย์บนโลกทั้งสิ้น
อืมทรัพย์บนโลก
นะ
โอ้
เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ก็คืออะไร เพื่อจะคว้าพระองค์มาเป็นของเราเพื่อเห็นแก่แผ่นดินพระเจ้านั่นเอง เพื่อเห็นแก่ทรัพย์บนสวรรค์นั่นเองเพื่อเห็นแก่มงกุฎที่พระเยซูคริสต์เรียกไปรับนั่นเองนี่คือความหมาย เห็นไหมสิ่งนี้สำคัญที่สุดกับคริสเตียนจำไว้เลยบทนี้ ข้อ8เชิญอ่าน
ที่จริงข้าพเจ้าถือว่าสิ่งสารพัดไร้ประโยชน์เพราะเห็นแก่ ความประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าเพราะเหตุพระองค์ข้าพเจ้าจึงได้ยอมสละสิ่งสารพัดและถือ
หยุดเห็นไหม ที่สละได้คุณจะสละสิ่งเหล่านี้ได้สละเนื้อหนังได้สละทรัพย์บนโลกได้สละอีโก้ได้สละอะไรได้ทั้งหมดไม่ไปเปรียบเทียบกับใครเขาเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณเห็นแก่สิ่งเหล่านี้ ถ้าคุณไม่เห็นแก่สิ่งเหล่านี้คุณทำไม่ได้หรอก
เห็นแก่ความประเสริฐของพระเยซู
เห็นไหม บทเมื่อกี้ถึงบอกคุณต้องปักหมุด ปักหลักเอาไว้ไง
เรากดเราคุยฟัง
ด้วยใจของคุณ เห็นไหมติดป้ายเอาไว้โอเคนะเอาละอ่านต่อ และถือว่านั่นเป็นเหมือนหยากเยื่อสรุปแล้วคำว่าไร้ประโยชน์คำว่าสิ่งสารพัดคำว่าหยากเยื่อแปลเหมือนกัน
อืม
แปลว่าขยะ หรือของไร้ค่า
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ไอ้ของที่ชาวโลกคิดว่า
ไม่มีประโยชน์
ของชาวโลกคิดว่ามีค่าจะเป็นอุปสรรคแก่การไปถึงพระเยซูคริสต์
ไปค่ะ
ถ้าคุณเห็นมันมีค่าคุณก็จะแสวงหามันคุณจะรักมันคุณจะหวงมันหวงมันเอาไว้ นะใครตำหนิฉันไม่ได้ ฉันไม่ธรรมดา ยกตัวอย่างเห็นไหม ถ้าคุณไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งไม่มีความหมายคุณไม่ได้หลักชัยพระเยซูคริสต์ ข้อ9
และจะได้ปรากฏอยู่ในพระองค์ไม่มีความชอบธรรมของข้าพเจ้าเองซึ่งได้มาโดยธรรมบัญญัติแต่มีมาโดยความเชื่อในพระคริสต์เป็นความชอบธรรมซึ่งมาจากพระเจ้าซึ่งขึ้นอยู่กับความเชื่อ
อันนี้ไม่ต้องแปลไหนๆอ่านแล้วขาดอีกข้อ2ข้ออ่านให้จบเลย
ข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์และได้รับประสบการณ์ในฤทธิเดช
หยุด ขีดเส้นป้องกัน
อืม
คุณต้องมีความป้องกัน
รู้จักพระองค์
ที่จะรู้จักพระองค์และคุณจะรู้จักพระองค์ได้ไงนะ
โดยอ่านพระคัมภีร์
ใช่คุณต้องมีประสบการณ์
และมีประสบการณ์ในฤทธิ์
จริง ไม่ใช่ฟังเขาเล่า
เมื่อเช้านี้
อ่านต่อ
เนื่องในการที่พระองค์ทรงคืนพระชนนั้นและร่วมทุกข์กับพระองค์คือยอมตั้งอารมณ์ตายเหมือนพระองค์
เห็นไหม
ตั้งอารมณ์ตาย
คุณต้องยอมร่วมทุกข์กับพระองค์ทุกแบบเดียวกับที่พระองค์ทุกข์
อาเมน
อาเมน
นะทุกข์ที่พระองค์อยู่กับคนบาป
อาเมนอาเมน
อืมพูดอยู่
พระองค์อยู่กับคนบาป
ทุกข์ที่พระองค์อยู่กับคนก็ไม่เข้าใจ ทุกข์ที่พระองค์สอนแล้วไม่ฟัง พูดแล้วพูดอีกก็ไม่ฟัง
อืม
เห็นไหม นี่เป็นความทุกข์เพราะความรัก
มี
อาเมน
นั่นคือสาเหตุของคำว่าตั้งอารมณ์ตายหมายถึงว่าอะไรก็มากระทบให้ข้าพระเจ้าอารมณ์ข้าพเจ้ามีอีโก้ไม่ได้
แต่ต้องใช้เวลานะคะแต่อารมณ์ก็
อารมณ์ตายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งจากอารมณ์ตายคืออะไรก็จะมาบังคับให้เรามีใช้อีโก้ไม่ได้อะไร
ใช่ไหม คือยอมตั้งอารมณ์ตายเหมือนพระองค์แปลว่า
ก็จะบังคับให้ใช้อีโก้ไม่
พระองค์ไม่มีอารมณ์
ไม่มีความโกรธไม่มีความรู้สึก
ไม่มีอารมณ์โลก พระองค์มีแต่ความรัก
มีแต่ความรัก
ไม่มีอารมณ์โลก
เห็นไหมเหมือนกับเราโกรธเราก็มีอารมณ์ใช่ไหม
ใช่
นะแต่พวกมีแต่ความรัก
เรื่องอารมณ์ตาย
คือตั้งอารมณ์ตายมีแต่ความรักอย่างเดียว
โอเคถ้าเป็นไปได้ข้าพเจ้าก็จะเป็นขึ้นมาจากความตายด้วย
ด้วย
อาเมน
โอเคนะ
ใหม่
แล้ว
ชีวิตใหม่
ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นน่ะอารมณ์คุณตายนะนั่นแหละคือชีวิตใหม่
โอเค
โอ้
นั่นแหละคือความหมายที่ให้มุ่งไปที่หลักชัยนั่นแหละเป็นที่มาของที่เมื่อกี้ อ้อมให้แบ่งปัน ใน อะไรนะเอเฟซัสเห็นไหมคุณจะซาบซึ้งถึงความรักของพระคริสต์ที่เกินความเข้าใจ
อาเมน
ละทีนี้ก็มาถึงตรงนี้นะ ข้อ14ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ เห็นไหม ขีดเส้นเรียกจากเบื้องบน พยายามอย่าเป็นคนหูตึง นะ
อาเมน
นั่งอยู่ดีถ้าคุณท่องคำนี้คำเดียวจนขึ้นใจและเข้าใจคำนี้คำเดียวลึกซึ้งก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้เหมือนกัน
เรียกแล้วอย่าหูตึง
ว่าพระเจ้าเรียกให้ไปรับ เตรียมตัวไปรับไปยัง ข้อ15เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วจึงคิดอย่างนี้ และถ้าท่านคิดอย่างอื่นนะแปลว่าอะไร คนไหนก็ตามที่เป็นคริสเตียนไม่ได้คิดอย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยว่าไอ้สิ่งเก่าๆในชีวิตเรานะหรือว่าศักยภาพในชีวิตเราหรือทรัพย์บนโลกเราเนี่ยเป็นอย่างเยื่อนะคุณยังเป็นคริสเตียนเด็กอยู่
อืมไม่ตรง
ดูคริสเตียนเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ดูตรงนี้ได้ ถ้าคุณคิดอย่างอื่นพระเจ้าทรงโปรดให้เรื่องนั้นประจักษ์ แก่ท่านด้วย นะเรื่องนั้นก็เรื่องอะไรก็ได้ ถ้าคุณเป็นเด็กนะคุณก็จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ โอเคนะ ข้อ16สำคัญเห็นไหม ถ้าแต่เราได้แค่ไหนแล้วก็ให้เราดำเนินต่อไป เดินไปถึงป้ายที่1แล้วป้ายที่2แล้วยังไม่ถึงหลักชัยก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆปักป้ายเตือนไว้ปักป้ายเตือนไว้ปักป้ายเตือนเอาไว้ นะเหลืออีก1,000 เมตรเหลืออีก900 เมตรเหลืออีก800 เมตรเหลือ700 เมตรเดินไปเรื่อยๆอย่าหยุด นั่นก็คือความหมายเลยไหมท่านเป็นฝีหัตถ์ของพระเจ้าที่กำลังทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์
อาเมน
ไม่ใช่ปั๊บปั๊บเราโตเลยปั๊บไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊บเราจะเป็นคนดีเลยอภัยคนได้โอ้โหรักเขาไม่ใช่ นะค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากการที่นะ ไม่ถือสาเขา กลายเป็นอภัยเขา อภัยเขาเสร็จกลายเป็นหวังดีกับเขาหวังดีเขาเสร็จกลายเป็นรักเขา ค่อยๆไปทีละขั้นทีละขั้นและนี่แหละชีวิตคุณจะพบอัศจรรย์ อัศจรรย์ที่แบ่งปันในเอเฟซัสเมื่อกี้ โอเคนะ
อยากเชื่อ
นี่จึงมาอธิบายของอ้อมที่ให้แบ่งปัน